เดินเสลดเลยนะครับ กับวันนี้ก็พบกับพับกบนะครับ ผมนัดแอดเรทีฟอีกแล้วนะฮะ ไม่ได้มาลงคลิปหลายวันกันมากเลยนะ จริงๆก็ติดภารกิจหลายอย่างนะครับ <coughs> ในก่อนที่จะเริ่มวันนี้นะครับ เราก็มาพูดกันถึงประเด็นที่เป็นที่พูดถึงปัจจุบันเนาะ ก็คือ AI นะครับ ถูกมีการนำมาใช้เยอะมากนะครับ แล้วเจ้า AI เนี่ย เขามีเครื่องมือที่พัฒนาตลอดเวลาเนาะ ปัญหาชวนปวดหัวอันดับแรกเลย มันจะใช้ตัวไหนดีวะ ทีนี้คลิปนี้นะครับ เลิกคิดเรื่องนั้นละนะ แต่ผมมี point point หนึ่งที่ผมอยากจะทำมากนะครับ นั่นก็คือผมอยากจะเป็นผู้กินกบ เฮ้ย ผู้กินกับ เฮ้ย ผู้กำกับ เฮ้ย ถูกแล้ว เป็นไง มุกจัดไปหนึ่ง หนึ่งกลุ่มแล้วกันนะฮะ <laughs> ก็วันนี้เนี่ยจะแนะนำว่าถ้าเราจะใช้ตัวเครื่องมือนะครับ ในการทำวิดีโอเนี่ย ผมไปลองมาแล้วว่าผมไม่ค่อยได้อยากได้การทำวิดีโอแบบอะไรมากมายนะ ก็เลยไปลองคิดมาว่า เฮ้ย แล้วไอ้ของที่มันมีอยู่เนี่ย ทำยังไงดีวะ นะ ทำยังไง ฉะนั้นใน part แรกผมก็เลยขอนำเสนอแบบนี้นะครับ หนึ่งนะครับ Gemini นะครับ พี่เจมมินายเจ้าเก่าของเรา แล้วเครื่องมือที่สองนะครับ พี่ CapCut นะครับ นี่ มากันแล้ว เดี๋ยวผมเปิดโปรเจกต์ล่าสุดให้ดู มันมันจะขึ้นไหมเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าผมปิดเนี่ย แล้วเปิดพี่ CapCut ใหม่ นี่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 ผมเปิดเลยให้ดู หนึ่ง สอง สาม โบ๊ะ เจ๋งอะ เอาแบบเต็มจอเลย
ในยุคที่อาณาจักรกำลังจะดับสิ้น เมื่อความหวังริบหรี่ ตำนานบทหนึ่งก็ได้ถือกำเนิดขึ้น
นี่ให้ฟังเสียงด้วย
ตำนานของแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ และการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของเขาไปตลอดกาล
เฮ้ย หวานเจี๊ยบ นี่ผมเพิ่งลงคลิปเอาไว้ที่
ณสภาศึก ที่ความสิ้นหวังปกคลุม
ตัว Adlative Studio ด้วยนะนี่เดี๋ยวผมอวดอวด
แม่ทัพสิงหเดชเสนอหน
อวดก่อนอวด อืม นี่ใช้ AI สร้างหมดนะ
ในยุคที่อาณาจักรกำลังจะดับสิ้น
แต่เมียนี้นี่เนี่ยต้องใช้ CapCut Pro CapCut Pro ก็เดือนร้อยกว่าบาท
เมื่อ ความหวังริบหรี่ ตำนานบทหนึ่งก็ได้ถือกำเนิดขึ้น
กาแฟแก้วนึงนะ กาแฟตาบัคแก้วสองแก้วแล้วกันนะ
ตำนานของแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ และการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของเขาไปตลอดกาล
นี่นี่ให้ดูคร่าวๆ จริงวันนั้นทำ
ตามหาเกราะเงาในตำนานต้องปีนป่ายสู่ยอดเจดีย์แห่งพายุฟันขึ้นไปถึงยอดฝั่งกัน
ชอบเลยอะ เจ๋งไหมเจ๋งไหมเหมือนในแบบในหนังเลยนะ
การต่อสู้ที่ดุเดือด อ้อมกอดแห่งเกราะเงาก็ได้หลอม่
นี
รวม
ผมก็เลยทำคลิปสั้น ทีนี้ก็เลยลงมาแล้วนะครับ
สิ้นเหลือ
ตัวคลิปเนี่ย อันนี้ไม่สนใจเครื่องผมมันช้านะมันก็ต้องแหลกเป็นธรรมดานะ อันนี้ก็คือวิธีการตัดต่อ เดี๋ยวผมอาจจะมาสอนแบบ basic basic ของการตัดต่อวิดีโอนะ หวานเจี๊ยบคือ CapCut นี่ง่ายสุดนะ ลากวางลากวางได้จบนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะสอนอะไรก่อน นี่ได้ยินเสียงนกปะเฮ้ย บ้านผมนี่มัน อยู่กรุงเทพแท้ๆทำไมมีเสียงนกเยอะจังวะ อ่ะบ้านบ้านผมก็มี บ้านคุณก็มีใช่ไหมเออนกที่ไหนมันก็มีผมนี่ก็โรคจิตนะ กับนกก็มีปัญหา อ่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวผม สอนเลย พับให้ นี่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  ดูเลยนะ นี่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  ขอย้อนก่อน ผมไปเอาพร้อมผมก่อน ขี้เกียจคิด จริงๆคิดเอาไว้แล้วมันใช้ได้ อันนี้จะสอนวิธีการทำพร้อมนะ วิธีการทำพร้อมเนี่ย มันจะเยอะไปไหนวะ เฮ้ย จริงผมเป็นคนแบบคนตีนนะ <laughs> อ่านี่นี่นี่ เรามาดูพร้อมนะ Create a story for เอ ไอ video generate I need you acting like prompt manager for create prompt for my video content กูจะ for นู่น for นี่ for นั่นเยอะนะ Do you understand ใช่ไหม อันนี้เป็นโปรนะ ผมพอดีว่า ใช้เขา Google เขาเออ ไปทำแบบ Google Mail ของอีเมล งานหนึ่งแล้วกันเลยก็เลยจะต้องทำก็ได้อันนี้ส่งเลยได้ใช้ตัวโปรอย่างแจม โบะเข้าไป เดี๋ยวดูนะ เขาก็จะบอกว่า เฮ้ย ขอฉันคิดแป๊บหนึ่ง คิดสิ คิดสิ นิดนึงนะ เขาก็บอก เอ้ย กูเข้าใจนะ มึงอยากให้กูเป็นแบบ prompt manager ใช่ไหม ทีนี้ ไอ้ prompt manager เนี่ย มันต้องรู้อะไรนะ ก็บอกว่ามึงต้องมี core concept ว่ะ อย่างเช่น เดือดๆๆก็อ่านไม่ค่อยเก่งอะนะ เดือดๆอืม ไหนมาโอ้มึงภาษาอังกฤษมันยากว่ะ ตอบ ภาษาไทยสิ จริงๆผมเป็นคนอยุธยาบ้านผมไม่เนอร์นะ แต่แต่ปู่ผมชอบใช้คำโบราณสมัยก่อนเนี่ย ผมชอบมากเลย ไอ้แค่กับแม่อย่างเงี้ย มันแปลว่าอะไรวะ <laughs> เออว่าไปนู่นเนอะ นี่คุณคุณว่าเสียงไมค์ผมมันมันเป็นยังไงบ้างนะ ผมใช้ตัว Fantech นะ Fantech Leviosa แม่ชื่อเขาแจ่มนะ เอาละ สร้างพร้อมแนวคิดหลัก เมืองแห่งโลกอนาคตในทวีคนหนึ่ง ผมเอาไง เอานี่แล้วกันนะ เมืองแห่งโลกอนาคตตอนกลางคืน ทีนี้ ผมก็จะให้มัน ช่วยคิด story คือในความรู้สึกนะ การเอา prompt ของ พี่เจมมิหนายเนี่ยมาใช้เนี่ย ผมชอบยังไงก็ไม่รู้นะ มันเป็นความชอบส่วนตัว นี้มันแล้วแต่ทุกคนนะ Prompt Manager อยากได้เป็นแบบไหน Cyberpunk Utopia Dystopia ผมเอา Dystopia เลยฮะ Dystopia Dystopia บวก Space Opera แม่งเลย แล้วเดี๋ยวคุณจะบอกว่า เออว่ะ ไปนั่งเสียเวลา จ่ายเงินค่า AI Gen บัตโทผมโดนเข้าไป คุณรู้ไหมผมโดนล่าสุดนะ ผมลองเล่นเนี่ยทำห้านาทีนะ วี โอ สาม เนี่ยโคตรเทพโคตรเจ๋ง โคตรซิงโคตรแซดเลยทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวพี่แจ็คจะเอาลิขสิทธิ์มันเนี่ย ผมโดนไปนะคุณ หกพันนะโอ้โห แล้วกูต้องผ่อนคืนค่าโทเค็นนะบ้าไปแล้ว <laughs> จิม ไม่ได้ผ่อนหรอกมันตัดสองงวดพอดีก็เลยจ่ายโดนไปหกพันเนี่ยเมียรู้เมียด่าชิบหายเลยนะ เออ เอาช่างมันแต่ถือว่าเป็นการลองวิชา ก็สมมติว่าใครยังไม่พร้อมก็ ไปลองหาอย่าง Freepik ก็ได้เอาเขาก็มีให้ใช้ แต่รู้สึกว่า มันจะได้ประมาณคลิปหนึ่งมั้ง เออ สั้นๆ สิบวิอะไรอย่างเงี้ย วิละเหรียญหรือเปล่าจำไม่ได้ วี โอ สาม มุมกล้องแบบไหน นี่ก็ตอบต่อไปนะ ทำไม่เสร็จก่อน บาย อะไรที่โดดเด่นเอาเป็นยานพาหนะเนาะ ยานพาหนะ เนี่ยเขาก็จะแบบ เป็นมันคือมันเป็นการทำลักษณะเจสันพวกคุณรู้จักเจสันไหมเจสันที่เล่นหนังอ่ะทุยเจสันบ้าอะไรแบบนั้น <laughs> มันเป็นมันเป็นคล้ายๆเหมือนภาษาเขียนโปรแกรมแบบนึงเออมันเป็นแบบเจสันมันก็จะเป็นเหมือนแบบ บอกหัวบอก body อะไรของมันอย่างเงี้ยเออมันก็จะเข้าใจเวลาไป ทำอะไรแบบเนี้ย มันกินข้อมูลที่เรา prompt ไปเนาะเออมันก็จะสร้างได้ละเอียดเนี่ยมันก็เลียนแบบแบบนั้นแหละ ถูกป่ะไม่รู้นะอันนี้ใช้ประสบการณ์มันแค่ขี้สงสัย นะเขายังขอ ในรถรถบินส่วนตัว บวกยานอวกาศนะ คุณว่าตั้งแต่เราอายุกันมากเนี่ย อายุเราแบบสามสิบกว่ากันแล้วเนี่ยนะ คุณว่า ประสบการณ์ในการทำงานของเราเนี่ย มันมีผลไหม เออ เออ ผมอยากรู้จริงๆนะ อย่างผมทำงานมา ปีนี้นี่มันน่าจะสักสิบห้าปีนะ ผมโคตรเบื่อเลย ให้ตายเถอะ จริงนะ เมื่อก่อนก็ตื่นเต้นนะ แต่ตอนนี้ เออ มัน มันเบื่อนิดๆนะ แต่ก็รู้สึกอยากจะใช้ชีวิตบั้นปลายแบบ ให้มีความสุขกับลูกนะ กับเมียอะไรอย่างเงี้ย เออ นะ นิดนึง นิดนึง เราก็ลองพร้อมมันไปเรื่อยๆแบบนี้ ใช้เวลานิดนึง แต่คุณจะบอกเลยว่าถ้าคุณทำเสร็จนะ คุณทำแบบรูปเอาไว้ทำคลิปสั้นๆนะ พอแล้ว แล้วก็ใช้ CapCut Pro คุณเสียตังค์หน่อยวะ เออ จริงๆ นี่เหมือนผมบ่นเด็กที่ทำงานนะ นี่คือพร้อมสำหรับ เอ ไอ Gen นี่ ปึ๊บ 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 ได้แล้วใช่ไหม ผมก็บอกเลยว่า สร้าง ทุกฉากไปเลย อันเนี้ยผลนะมันเปลี่ยนไปเรื่อยนะ เออ ก็เปลี่ยน คำตอบของมันไปเรื่อยนะ พร้อมเดิมเปลี่ยนคำตอบใหม่ นี่ก็คือข้อดีนะ เหมือนเด็กที่ เปลี่ยนคำตอบไปได้เรื่อยๆ แต่เก่งขึ้นนะ เออ เจ๋ง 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 คุณฟัง ไอ้นี่ยัง ตังเกในเรื่อง สงครามส่งด่วนนะ ผมโคตรชอบเลยว่ะ สร้างทุกฉากมาเลย ช็อต หกสิบวิอ่ะ เก้าสิบวิ เก้าสิบวิ เดี๋ยวมันเกิน ตังเกนี่โคตรมันนะ แล้วเขาเรียกชื่ออะไรนะ พี่ลุยเจียใช่ไหม พี่ลุยเจียนี่ คุณว่าเราควรเป็นแบบพี่ลุยเจียไหม หรือว่า เราเป็นแบบสันติดี หรือเราควรทำนิสัยเหมือน พี่บอมดี เออ คุณว่าเราควรเป็นแบบไหน มหานครที่สิ้นหวัง The Zero Race Megapolis ครบยัง อ่า สร้างรูปเลย สร้างรูปเลย ก็คุณต้องรู้อะไรพวกนี้หน่อยนะ ไม่ใช่คุณจะแบบโง่ๆเซ่อๆนะ ทำไม่ศึกษานะ มันจะไม่ได้ภาพที่ต้องการนะ สมมติอยากใช้มือถือคุณก็ต้องรู้ว่ามันต้องเก้าต่อสิบหกป่ะ หรือมันฉะแบบไหนวะ เออ ก็ต้องไม่รู้ อันนี้มันแล้วแต่ ผมชอบเก้าต่อสิบหกอ่ะ เอา เอ้ย ต่อต่อ นี่คุณว่าสงครามส่งด่วนนี่ ใน ในชีวิตจริงคนมันสำเร็จแบบนั้นได้ไหม แบบเอาไอเดียไปขายแล้วก็ อยู่ดีๆก็มีเฮียบอกโอ้ไอเดียคุณเนี่ย คุณไปตั้งแถวใหม่ได้ ผมเคยไปทำ pitching ไว้ อันนี้เล่าแบบประสบการณ์ของคนแก่คนหนึ่งนะ ผมไป pitching งาน hackathon tech hackathon สมัยก่อนตอนที่ย้อนกลับไปสักห้ายังห้าปีที่แล้วมั้งมีลูกยังวะตอนนั้นจำไม่ได้แล้ว ก็เลยไปทำแบบนี้แหละ แต่สมัยนั้นเขานิยมงานแบบ pitching hackathon เว้ย นำเสนอใช่ไหม ผมก็ว่าไอเดียผมมันก็แบบไม่ได้ใหม่ ก็มันก็แก้ปัญหาเว้ย มันแบบเอามาทำ nano finance แต่ทุกวันนี้ก็เริ่มมีนะ ไอเหมือนยังไลน์เลยอะไรเงี้ย ไลน์ บี เค บี เค อย่างเงี้ย เออ ตอนนั้นก็ทำก็จะเอานู่นนี่นั่นมาใช้ ก็เลยแบบเสนอไอเดียเว้ย คือก็ ก็มันดีนะ ผมคิดว่าบางคนเนี่ย เขาไอเดียเขาดีเว้ย เขาก็เลยได้ทำงานกับบริษัท แล้วก็เหมือนเป็นเหมือนทำเหมือนแบบสตาร์ทอัพ แต่ว่าเป็นบริษัทใหญ่ เออ ผมคิดไปคิดมาว่ะ เฮ้ย จริงนะ คือคนที่มีไอเดียเราควรจะเอาเขามาเป็นส่วนหนึ่งนะ แต่ผมชอบแบบเฮียมากกว่า เฮียบอกว่า เฮ้ย มันเอามาปั้น คุณว่าอะไรรู้ไหม ชีวิตคนเราแม่งต้องมี connection ถ้าสมมติว่าไอเด็กคนนั้นน่ะ เอาไปเปิดสตาร์ทอัพเองอ่ะ คนที่ได้รางวัลที่หนึ่งอ่ะ ผมกระจอกผมไม่ติดอันดับ คุณว่าเขาจะสำเร็จในการเป็นสตาร์ทอัพไหม อันนี้ชีวิตผมนะ คนที่ไป pitch ชนะ แต่ทุกวันนี้เขาแบบดังมากนะ เขาเป็นแบบ professional ด้านนี้นะ connection เพียบ คุณว่าถ้าเขาไปจอยกับคนที่เจ๋งๆกว่านี้ แล้วก็สร้างเป็นสตาร์ทอัพ คุณว่าเขามีโอกาสสำเร็จไหม แล้วก็มี backup ด้วยนะ ผมว่าแม่งสำเร็จกว่าเว้ย เออ ทีเนี้ยคุณลองไป apply กับชีวิต อันนี้ผมเล่าในมุมของไอ้หมาแก่คนหนึ่งนะ ที่มันแบบใช้ชีวิตมาสักพักแล้ว เออ เป็น เป็นพี่แก่คนนึงในบริษัทแล้ว เออ คุณลองคิดดู แต่ไม่ได้ปิดกั้นว่า เฮ้ย มึง เฮ้ย เปิดบริษัททำล้มลุกไปเลยวะ ก็ทำได้ นี่ เห็นไหม คุณดู มากันต่อดีกว่า บุคคลลึกลับสังเกตการณ์ค้นพบ ที่ผมก็ชอบคุยไปเรื่อยนะ บางทีผมเหงาว่ะ ก็เลยมาทำคลิป <laughs> YouTube เนี่ย หาเรื่องพูดไปเรื่อย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำเสียงพากย์ คลิปนี้ตัดแบบเรียวๆแล้วขึ้นเลยไหม ผมขี้เกียจค้างนานไปแล้วคุณก็ลองดูว่าชอบแบบนี้ไหม ถ้าคุณชอบแบบเหมือนคุยไปเรื่อย คุณเป็นคนเรื่อยเปื่อยแบบผมเนี่ย คุณก็กดติดตามไว้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบไปเรื่อยไปเปื่อย เอาเรื่องราวเจอไอ้นู่นนี่นั่น โดนด่ามาบ้าง โดนเขาติ โดนเขาเกลียดบ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ชีวิตผมไม่ค่อยผ่านอะไรเยอะหรอก มันแต่ว่าบางทีเอามาเล่าให้ฟังได้ บ่นชิบหายเลยวะ <laughs> ตลกว่ะ เดี๋ยวผมเล่นมุกทั้งมุกไหม โทนเสียงลึกลับ เฮ้ย รักลึก เฮ้ย ลึกลับถูกแล้ว เนี่ยกูก็ชอบมุกไวยพืช พืชแต่โพดเนี่ย <laughs> คุณอย่าเกลียดผมนะ <laughs> ผมแทรกสาระด้วย ตลกด้วย ผมชอบแบบนี้ ผมชอบเลื่อยเปื่อย ผมชอบเลื่อยเปื่อย ผมชอบเส้นเล็ก เฮ้ย <laughs> เอามาดูต่อ ทีนี้ผมจะใช้ Google Studio ผมชอบฟังธรรมะ อืม เอ ไอ Studio โอ้โหไปเรื่อยว่ะ เออ เอ ไอ Studio นี่โคตรเจ๋งเลย ผมทำอะไรไว้ เดี๋ยวคุณคอยดูนะ ผมทำแอปอันนี้ไว้เว้ย ไว้ใช้ เอ ไอ ทำ มันเจ๋งดี เดี๋ยว เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะแนะนำไอ้ตัวนี้ โคตรชอบเลย มันตอบโจทย์ผมมากเลย ผมเป็นคนแบบเพ้อเจ้ออะ แล้วผมก็เลยมีไอเดียเยอะ อ่ะ ทีนี้มา เอ ไอ Studio เมื่อกี้คุณดูทันไหมวะ Generate Media แล้วก็ Gemini Speech Generation ใช่ไหม คุณเลือกเสียงแม่งเลย
Got a project in mind?
เนี่ยเอาเสียงนี้ดีกว่าวะ มันดูไซเบอร์พังใช่ไหม แล้วคุณก็เอาเนี่ยไป จริงๆมันทำได้มากกว่านี้นะ คุณทำได้แบบ เฮ้ย เอาเสียงแบบ ให้มันแบบพูดสองคนก็ได้ แล้วก็สามคนก็ได้ แบบคือทำเหมือนเป็นหนังอะ มันทำได้นะเว้ย เดี๋ยวค่อยๆลองทำ เดี๋ยวผมแบบทำเป็นเสียงพากย์ เดี๋ยวทำต่อไปนะ จะทำเป็นเหมือนแบบ
ในใจกลางมหานครที่ไม่มีวันหลับใหล
คุณดู
แสงนีออนกรีดร้องเพื่อกลบความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงา ที่นี่ ความเหลื่อม
ผมอยากได้เสียงให้มันซิ่งกว่านี้ว่ะ
What sparks your interest?
Ready to make something amazing?
What do you want to explore?
What idea do you want to bring to life? What kind of project are you thinking of?
What do you want to explore?
คุณว่าเสียงหนังไซเบอร์พังนี่มันต้องเป็นเสียงแบบไหน
What's a skill you'd like to develop?
What kind of problem could we solve?
What kind of project are you thinking of? What idea do you want to bring to life?
Got a project in mind?
เอ้ย กูเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมชอบคนนี้
What do you want to explore?
Ready to make something amazing? What sparks your interest?
What kind of masterpiece are What kind of problem could we solve?
อันนี้โคตรเจ๋งเลยว่ะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยววันนี้นะ ผมจะสอนให้คุณทำ resource เก็บไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ผมจะเอา CapCut Pro มารวม แล้วก็ทำ lip sync ปากขยับ
ในใจกลางมหานครที่ไม่มีวันหลับใหล
เฮ้นี่ผมชอบ
แสงนีออนกรีดร้องเพื่อกลบความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงา ที่นี่ความเหลื่อมล้ำคือผู้ปกครอง และความหวังคือสิ่งต้องห้าม
เช
ในใจกลางมหา
ดมันคิดได้ไงวะ ความเหลื่อมล้ำคือผู้ปกครองและความหวังคือสิ่งต้องห้าม เฮ้ย สุดเกิน เอาเรื่อง หวานเจี๊ยบเลยวะ แต่ท่ามกลางเนี่ยเห็นไหม ในเก้าสิบวิ มีเสียงซาวประกอบอะไรเนี่ย ครบหมด เดี๋ยวผมจะพาไปใช้CapCut นะ นี่ นี่เดี๋ยวทำแบบนี้เลย ถ้าใครสนใจคุณกดติดตามไป
กำลังจะดับเสียง
คลิปหน้าเจอกัน
เมื่อความหวัง
วัยรุ่น วันนี้เอาแค่นี้นะ ผมจะ ไปทำอย่างอื่นต่อละ แล้วก็ กดติดตามด้วยนะ วัยรุ่นนะ ถ้าคุณไม่กดติดตาม คุณ กดทีเดียวพอ <laughs> คุณจะกดสองที คุณจะใจร้ายกับผมไม่ได้ ผมต้องการหาเงินจ่ายค่าเทอมลูกเนี่ย เนี่ย คุณต้องมาช่วยผม <laughs> ล้อเล่นเปล่า ก็กดติดตามไปเถอะ ผมอยากทำ ช่องที่นำเสนอความรู้อะไรที่ผมไปเจอมา ไปเจอคนมา ไปคุยกับ ไปคิด ไปคุยกับน้าน้อยที่ซอยสนิท ไปคุยกับน้านิด <laughs> เฮ้ย อะไรวะ นั่นแหละ แล้วผมก็จะมาทำคลิป แต่ผมขอทำแบบนี้นะ ผมอยากเป็นตัวของตัวเองอะ ผมอยากปลดปล่อยอะ เออ ไว้ติดตามกันนะครับ สำหรับนัดแอดเลทีฟนะครับ คลิปหน้า เดี๋ยวคลิปนี้ผมลงแค่ใน YouTube แล้วก็เพจของ Facebook นะครับ ยังไงกดติดตามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ ลากันไปเพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย สวัสดีครับ